สวัสดีครับ วันอังคารที่ 11 มีนาคม 68 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk นั้น ไม่ต้องไปพุ่งเป้ามากกว่าของ Macro Outlook นะครับ เพราะตอนนี้ทั่วโลกกลัวเรื่องของ Recession มากกว่าเงินเฟ้อแล้วนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อนั้นชะลอตัวตั้งแต่เดือนมกราทั้งจีนทั้งอเมริกาเห็นชัดเจน โดยเฉพาะจีนนะครับ ทุกคนเลยคิดว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะอ่อนแอ แต่โดยภาพรวมจริงๆ เพราะปัญหาตั้งแต่การขึ้นภาษีตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งสมัยปี 1819 มาจนปัจจุบันคือทรัมป์สองและเข้มข้นเก็บภาษีเพิ่มขึ้นถึง 20%สำหรับประเทศจีน 10 และ 10 แล้วก็แคนาดาจะเจอ 25 นั้นแต่ชะลอออกไปก่อน และในเรื่องของ USMCA นั้นก็จะเข้าตกลง 3 ฝ่ายทำให้ทรัมป์จึงต้องเลื่อน postpone และการเก็บภาษีรถยนต์ก็เลื่อนไปอีก1เดือนเช่นเดียวกันสำหรับแคนาดาและของเม็กซิโก เพราะว่าผลกระทบกับผู้ประกอบการในประเทศอเมริกาเองต้องใช้spare part ต่างๆ แม้แต่ในตลาด อเมริกานะครับ วอลมาร์ทขอให้ซัพพลายเออร์ของจีนลดลง 10%ได้ไหม ซึ่งจีนนั้นไม่ให้อยู่แล้ว เพราะยังไงก็เจอภาษี 20%จะลดไปอีก 10%เขาก็หายไป นี่คือสิ่งที่ต้องพึ่งพาในสิ่งที่ตลาดโลกขั้นของจีนต้องพึ่ง ส่งออกไปทางอเมริกาเยอะนะครับ 40%และอเมริกาต้องพึ่งจีนอยู่ดีฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับ อเมริกาสั่งซื้อสินค้าต่างๆ จากจีน 411,000 ล้าน และส่งไปจีนได้แค่ 150,000 ล้าน การขึ้นภาษีทรัมป์คิดว่าปีหนึ่งสามารถขึ้น 20%ก็จะเก็บภาษีเพิ่มได้ถึง 100,000 ล้าน เห็นชัดเจนนะครับ เป็นนโยบายที่ผิดพลาดแน่นอนในอนาคตสิ่งที่นักวิเคราะห์ทั้งหลาย และจะทำให้เกิด recession เพราะทุกอย่างจีนนั้นไปสั่งจากลาตินอเมริกา และจากทวีปแอฟริกา ซึ่งจีนทุ่มงบมันมหาศาลจากมี2 trillion US ดอลลาร์นะครับ ทุนสำรอง แต่ถอยออกมาเหลือ1แสน1 trillion US ดอลลาร์1 trillion US ดอลลาร์ไปช่วยทั้ง ทุกภาพทวีปส่วนของโลกในการจุนเจือเพื่อเป็นเชื่อมสัมพันธ์ จากนี้เป็นต้นไปแล้วครับจีนไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วในการโดน sanction โดยเฉพาะ มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นเม็กซิโก แคนาดา และยุโรปด้วย ยุโรปจะเจอ 25%อะไรมันจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ภาพกังวลเรื่อง recession เกิดขึ้น ถึงได้ทิ้งหุ้นกันทั่วในหนักสุดในอเมริกานะ กลุ่ม chip supply chain semiconductor NASDAQ เจอไปถึง 4%ดาวโจนส์เจอไปเกือบ 2% S&P เจอไป 2%กว่า จะเห็นชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตและ fund ใหญ่ๆราริโด เดราริโอ hedge fund ใหญ่สุด ถึงได้กำเงินสดไว้ เพราะจะต้องเกิด bubble ขึ้นในอเมริกาเมื่อทรัมป์สองมาชัดเจน เพราะการหาเสียงมาเป็นอย่างนั้น เขาก็ต้องเก็บภาษีทำให้ได้ แล้วก็ลด ภาคกำลังคนลง 1.2 ล้านคนนั้นในทั่วอเมริกาก็จะทำให้ยิ่งความเกลียดชังมากยิ่งขึ้นในชนอเมริกันกับโดนัลด์ทรัมป์ทรัมป์เขาไม่ได้สนใจแล้วล่ะครับเขาได้เป็นสมัยสองแล้วและอะไรจะเกิดขึ้นก็เป็นแข่งขันกันระหว่าง Republican และ Democrat Democrat ก็เงียบมากเห็นชัดเจนนะครับ นี่คือการเมือง กลับมาดูของ asset allocation ให้ดีนะครับ ท่ามกลางวิกฤต เงินเฟ้อกับ recession อะไรจะเกิดหนักมากกว่ากัน อเมริกานั้นแน่นอน recession แม้แต่รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีคลังบอกไม่เกิด แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนทั่วยุโรปและ ทั่วอื่นของโลกนะครับ เจอภาษีก็จะต้องตกลงกันค้า แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว อเมริกาก็ต้องสั่งซื้ออยู่ดีแหละครับ แล้วก็ขายออกมาก็คือหนักอะไรครับ เรื่องของภาคเกษตรครับ soybean จีนนั้นสั่งซื้อจากบราซิล 70%สั่งจากอเมริกาเหลือแค่ 30%ลดลงไปเยอะมาก นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด พึ่งพากันส่งออกก็คือภาคเกษตรของอเมริกาใหญ่สุดนะครับ แล้วก็เรื่องของรถยนต์นั้นก็แพ้จีนโดยราบคาบในเรื่องของ EV จีนนั้นส่งไปทั่วโลกแกร่งมาก ขณะเดียวกันภาคอุตสาหกรรมรถสันดาปอื่น อเมริกาเป็นเจ้านะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้เช่นเดียวกัน แต่โดยภาพรวมทุกคนก็ต้องเจอกีดกันการค้า และพัฒนาให้เร็วยิ่งขึ้น ฉะนั้นอุตสาหกรรม EV จีนครองส่วนแบ่ง อุตสาหกรรมสันดาปอเมริกาโดยเฉพาะ โดนัลด์ทรัมป์นะครับจะสร้างดีทรอยต์ให้แกร่งขึ้นมาใหม่ จะทำอย่างไรล่ะครับ ในเรื่องเจอเรื่องของ สันดาป climate change ESG Green Energy ทำคออยู่ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ next ประธานาธิบดีที่จะมาต่อจากโดนัลด์ทรัมป์เจอปัญหาหนักแน่ เรากลับมาดู asset allocation ให้ดีนะครับ พุ่งเป้าเลยครับ เป็นจังหวะที่จะตกต่ำลงมาอีกมากแค่ไหนสำหรับ NASDAQ ลงไปถึง 10%เรียบร้อยแล้วในปีนี้ แล้วก็ S&P 500 ลงไป 6%ของดาวโจนส์ลงไปแค่ 3 2%เท่านั้นเอง แต่โดยภาพรวมก็จะมีโอกาสถลายลงไปอีกเรื่อยๆ และกำเงินสดและรอจังหวะซื้อ ก็เลยพักอยู่ในเรื่องของพันธบัตรระยะสั้นระยะยาวถึงเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ แต่ทุกคนกำเงินสด และรอจังหวะซื้อกลับเท่านั้นเอง share buyback ของบริษัทต่างๆ ก็เป็น opportunity กลับมาดูตลาดหุ้นไทยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนเรื่องของการเมืองปล่อยให้เป็นการเมือง เรื่องจะอภิปรายไม่วางใจ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง หรือจะอะไรปรับครม.แล้วแต่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เราต้องดูว่ากระตุ้นของรัฐบาลจะเป็นอย่างไร เหมือนจีนนะครับ กระตุ้น domestic play ให้เติบโตและกำลังจะปลุกกระแสของ เรื่องของ property ที่จะเกิด bubble นั้นไม่ bubble เกิดขึ้นเลยล่ะครับ จะพุ่งเป้าและเป็นการทำธงให้ได้คือ 5%ในปี 2027 เหมือนกับที่อเมริกาโตอยู่ที่ 7%ในเรื่องของ Consumption Consumer ทั้งหลาย จีนจะพึ่งเข้ามาเป็น 5%และพึ่งพาประเทศ และมีพันธมิตรมากยิ่งขึ้น ทั้งใน EU และในลาตินอเมริกาในแอฟริกา และใน Southeast Asia ด้วย การ diversify ของนักธุรกิจจีน ขณะเดียวกันอเมริกาก็ไหลกลับไปเพราะการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์แสดงต้องการให้ ไหลกลับไปลงทุนในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ ในเรื่องของยาปฏิชีวนะตั้งแต่สมัยของโควิด ไหลกลับไปและจะต้องใช้ยาแพงขึ้นแน่ๆสำหรับอเมริกา ฉะนั้นมาดูให้ดีนะครับ การ asset allocation เป็น opportunity บริษัทต่างๆ จะต้องเป็นจังหวะซื้อหุ้นกลับ เราจะจุด bottom อยู่ตรงไหน ไม่มีความแน่นอนเกิดขึ้น เพราะตลอด 30 ปีหนักสุดในการขายหุ้น 1.5 พันล้าน บาทไทยไปเรียบร้อยแล้ว ในการโฮเงินสด เพราะรอกันใช้ชีวิตและการลงทุนใหม่ ที่จะเกิดรอบใหม่หรือไม่ รัฐบาลก็ยังเป๋ไปเป๋มา เรามาดูให้ดีนะครับ จังหวะเก็บนะครับคือกลุ่ม banking ยังยืนยันว่า banking ต้องปล่อยสินเชื่อ เทรนดอกเบี้ยลงก็ได้ดีกับ banking อยู่ดี ขณะเดียวกันกลุ่มของ Green Energy ก็ดีกับของหุ้นของเกา บีกีมและ GPSC แล้วก็กลุ่มแน่นอนครับ Data Center Cloud Center มาลงทุนในอเมริกาไหลเข้ามาเอเชียไหลเข้ามาจีนไหลเข้ามาใน Southeast Asia และโดยเฉพาะประเทศไทยโซน EEC เต็มไปหมดในเรื่องของ Data Center Cloud Center และหัวเว่ยนำอยู่ นี่คือภาพ monitor ของ sector ESG แล้วก็กลุ่มของ Semiconductor Chip AI ทั้งหมดที่พัฒนาขึ้น Apple ก็ลงทุนมากยิ่งขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ เก็บหุ้นเหล่านี้ให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปมาดูให้ดีครับ เรื่องของ sector ต่อก็คือกลุ่มของ Healthcare Monitor เลยครับ ความเป็นโครงการสุขภาพที่เติบโตแกร่ง แล้วก็สุดท้ายนะครับ เรื่องของ Supply Chain ที่ลงทุนมากมายใน Semiconductor Chip AI ทั้งหมด เพราะ DeepSeek Wake Up Call พัฒนาไปไกลมาก และเป็นคู่แข่ง AI ก็มีความต้องการต้องใช้ซัพพลายเออร์จากแถบอาเซียนนี่แหละครับ ที่จะเติบโตแกร่ง และลงทุนใน Southeast Asia ไทยก็จะได้ด้วย เป็น Opportunity เก็บหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ต เป็นการปรับฐาน consolidate ยาวนานตลอดปีนี้จะสิ้นสุด ไปไตรมาสที่ 2 อย่างไรหรือไม่ก็เป็น Opportunity เพราะท่านเพียงพล้ำในเก็บภาษีแล้วนะครับ เขาจะถอยออกอย่างไร ที่จะ consolidate นั้นและเจรจากับคู่ค้าให้ดี สิ่งที่ อเมริกาส่งออกหนักที่สุดก็คือ agriculture แต่ขายไม่ได้อย่างที่ตามเป้านะครับฉะนั้นโดยภาพรวมทั้งหมดต้องเกาะกระแสและการลงทุนให้ดีนะครับ เป็นจังหวะ จะโคนในการซื้อหุ้นที่ปรับฐานลง และยังไงกองทุนก็ต้องกลับมาอยู่ดี แล้วก็ cover short กลับมาของกองทุนต่างประเทศก็มีอยู่ดี ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเป็น opportunity ซื้อให้ดีครับ จะตกต่ำไปถึงเท่าไหร่และปิด Q1 ด้วยจะขึ้นมาทะลุใหม่ที่ 1,250 หรือ 1,270 และใน first half อยู่ที่ 1,350 1,400 จุด อย่างรวดเร็วจะเกิดขึ้นได้เมื่อทุกคน convince และกลับมาลงทุนใหม่ เลือกลงทุนให้ดีนะครับ สวัสดีครับ